โอ้กินแล้วเว้ย
เออเออพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ เอ่อสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปยาม หนูครับพี่น้องครับพอเพิ่นดักหนูไว้ ดักบ่หลายครับประมาณสี่หาหลังนะครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวาน ได้ขนเขา มาเตรียมไว้ที่พร้อมสี อีกน้อยครับเดี๋ยวรอรถสีเขามาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราตามพอไปเลยครับพี่น้อง เพิ่นใส่ไว้เพิ่นสิได้วะมื้อนี้ ว่านี่ก็ขนเขามัดมือครับพี่น้องครับ ปีนี้ก็เขาช่องงามอยู่ครับพี่น้อง หลังจากขนเขาเรียบร้อยแล้วพอเพิ่นล่องดักหนูบ้างครับ ครับเพิ่นใส่ไว้ใส่แน่ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
อืมเห็นเน่าอยู่นี่
ครับ พอเพิ่นก็ดักล่องเบิ่งครับแล้วเขามันสีมานะครับหนูครับ ไปครับเบิ่งได้ครับดักแบบไหนเนาะนี่
อืม อืมโอ้ย
โอ้อันนี้บ่มีครับพี่น้องครับ
อืม อืม
ได้บ่เนาะครับนี่
นี่เห็นเห็นฝอยมันอยู่ทางมันแลน นี่
สองอันพี่น้องครับบ่มีแหละครับพี่น้อง
มองตามหลังที่หลัง หลังที่หลัง โอ้ยโอ้ยไรเลยโอ้ยบักนี้เลย
พอเพิ่นว่ามีขวยหนูพี่น้องครับ อือแต่บ่ถือ
โอ้กินแล้วเว้ย
เอ้อเอ้อพี่น้อง
โอ้ย
เอาเลยครับ
กินแล้ว กินแล้ว
โอ
โอ้
้
ดีเลย
ในตัวเงี้ยนะพี่น้องครับโอ
หลังสี่หลัง้
ตายแล้วพี่น้องครับ
นี่โอ้ยบักนี้มันออกมาอีกด้วยนะนี่
นี่ครับ เอาเห็นหนูตรงเงี้ยพี่น้องเนี่ย
โอ้ยมัน โอ้ย
อยู่พี่น้องครับเบิ้งขวยหนูดูพี่น้อง
อืมดักข้าง
โอ้
สี่หลังพอว่าห่างละหลังสี่หลังคำคำ
ครับ สีหลังพี่น้องครับใส่สีหลังครับโอ้ได้หนูแล้วพี่น้องมาเลย
อืม สี่หลังนี่ อ่า
เอาหนูไปขัวพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ครับตัวน้อง
นี่
หนูยังพอเนี่ย
หนูหนูคุกนี่
หนูผูกใหญ่ฮะ
เขาเป็นหนูคุกว่าหนูแพง
ครับครับโอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้วมานี่
หาสี่หลัง
พอดีเลยครับขัวกิน
เดี๋ยวจักน้อย
สีเขาพอดีเลยครับ
จักน้อยพอสิล่าหนูทั้งหลาย
ครับ
พอคนล่าขอแล้วกัน
โอ้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆพี่น้องครับ
อืมเฮ้ยยัง
พยายามหนูได้ตัวหนึ่งพอดีพี่น้องครับโอ้หมานหมานโชคดีโชคดี เดี๋ยวจักหน้อยก็สีมาสีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ จะได้กับฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ครับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ